ยังคงอยู่กับงาน BAV Show สองพันยี่สิบ เช่นเคยนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบการฟังเพลงโดยเฉพาะใช่ไหมคะพี่หน่อย
ครับใช่ครับ
พลาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่หน่อยจาก
ครับ
Life Audio นั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หน่อยเอาอะไรมาโชว์ในปีนี้คะ
ปีนี้เอาอ่าลำโพงของ Wilson Audio ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็น product ใหม่ล่าสุดของเขาเพิ่งเปิดตัวออกมาเมื่อเดือนที่แล้วเองครับ
เดือนที่แล้วเลย
ใช่เมืองไทยก็เพิ่งมีแค่คู่นี้คู่เดียว
คู่นี้คู่แรกแล้วก็คู่เดียวนะคะ
ใช่ครับมีแค่คู่เดียวตอนนี้ครับเพราะว่าเขาผลิตส่งอ่าต่างประเทศที่เป็นตัวแทนทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้แค่คนละคู่ก่อน
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับหลังงานนี้ก็ค่อยจะมีออเดอร์ค่อยสั่งเข้ามาครับ
ม ค่ะ
ครับลำโพงวิลสันคู่นี้ขอพูดถึงเยอะนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นเล็กสุดของเขาที่เป็นลำโพงตั้งพื้นนะครับแต่ว่า performance นี่สูงมาก
ค่ะ
เพราะว่าหลักการออกแบบของเขาเนี่ยเขาใช้เรียกว่าเทคโนโลยีที่ดึงมาจากรุ่น top ๆราคาสิบกว่าล้านเลยขับมาใส่อย่างพวก
ค่ะ
tweeter นะครับก็มาจากรุ่นใหญ่นะครับ
ค่ะ
driver เสียงกลางเสียงเบสพวกนี้ก็คือมาจากพวกลำโพงหลักล้านเขาทั้งนั้นแต่ลำโพงคู่นี้ราคา
อืม
เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างตัวตู้ก็เป็น material ที่เขาผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษก็เป็นตัวเดียวกันที่ใช้กับในตู้รุ่นใหญ่ๆนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะได้ข้อดีในเรื่องของการขจัด resonance ที่เกิดในตู้จะทำให้ได้เสียงเบสที่สะอาดนะครับกระชับแล้วก็เรียกว่าเมื่อเบสสะอาดกระชับเสร็จเสียงแหลมเสียงกลางทุกอย่าง
ค่ะ
detail มันจะเปิดเผยออกมาได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของสีล่ะคะ มีให้เลือกกี่สีคะ
สีนี้มีหลายสีมากครับอยู่ที่ว่าเราชอบสีไหนก็เรียกว่าเดี๋ยวเขาส่งตัวอย่างมาให้ดูแล้วเราก็เลือกได้เลยครับ
ค่ะ ก็คือเป็น made by order ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้วนอกจากลำโพงล่ะคะ แอบเห็นข้างหลังด้วย
ครับ
มีสายด้วย
ใช่ครับข้างหลังก็จะเป็น
ค่ะ
Product ของ Life Audio ครับซึ่งก็เริ่มตั้งแต่พวกปลั๊กรางนะครับปลั๊กรางกรองไฟแล้วก็สายไฟสายสัญญาณสายลำโพงครับทุกอย่างเป็นของ
ค่ะ
Life Audio ครับ
วันนี้ Life Audio เองเนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษภายในงานด้วยไหมคะ
มีครับก็อย่างสมมุติตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นครับ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนลดปกติลด สิบเปอร์เซ็นต์ งานนี้ก็จะเป็นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ราคา
ค่ะ
ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับถ้า product ตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน เนี่ยจะลดที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้า หนึ่งแสน ขึ้นไปถึงหลักล้านเราก็ลดให้อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับงานนี้
ค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะพี่หน่อย
นะครับ ครับ
ด้านนี้อยากให้โชว์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้ค่ะว่าห้องนี้เนี่ยมีไฮไลท์อะไรอยู่ตรงนี้คะ
ครับ ครับผม ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของงานก็คือการเล่นแบบสมัยใหม่ก็คือการสตรีมมิ่งนะครับเล่นไฟล์เพลงโดยที่สตรีมมิ่งออนไลน์มาหรืออ่านจากไฟล์ฮาร์ดดิสก์นะครับก็คือใช้ตัว
ค่ะ
Roon เป็นตัวเล่นครับ Roon ตัวข้างล่างเป็นตัวเล่นนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ใช้ DAC ของอ่า Mytek แล้วก็เข้า
ค่ะ
power amp เลยนะครับซึ่งปกติการมี power amp ในระบบมันต้องใช้ pre แต่งานนี้ผมไม่ได้ใช้ pre ผมเอาเป็นผ่าน volume ของตัว Roon อ่า control ได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยคือตรง Reclocker นะครับของ Mutec ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการเปลี่ยนสัญญาณจาก ยู เอส บี แล้วก็แปลงมาเป็นดิจิตอลที่เป็น coaxial ออกมาได้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็เรียกได้ว่ามีทั้งระบบเลยเกี่ยวกับการฟังเพลงโดยเฉพาะนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ power amp อีกตัวหนึ่งขอพูดถึงหน่อย
ค่ะ
วี ที แอล นะครับ วี ที แอล เป็นแอมป์หลอดที่เรียกว่าทรงศักยภาพมาก อย่างตัวนี้ผมใช้แค่ power amp กำลังขับแค่ สามสิบ วัตต์ ซึ่งเป็น
ค่ะ
power amp ตัวเล็กสุดของทาง วี ที แอล เขา แต่ก็สามารถขับลำโพงวิลสันคู่นี้มีความไว แปดสิบเจ็ด ดี บี ที่ สี่ โอห์ม ถือว่าเป็นลำโพงที่ขับยากระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ขับมาได้ดีมากครับ ลูกค้าชื่นชมกันเยอะมากครับ
ค่ะ โดยรวมทั้งหมดแล้วห้องนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บได้รับส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์คะเริ่มต้น
เริ่มต้นเลยก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ครับแต่ ส่วนใหญ่ผมก็ให้ลดมากกว่านั้นอยู่แล้วครับผม
ค่ะเราอุบไว้ก่อนเนาะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ
ครับ ครับ
เป็นแฟนคลับสำหรับแบรนด์นี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็แวะมาหาพี่หน่อยได้เลย
ครับผม อย่างเซตนี้ประมาณ
ค่ะ
ห้าล้านบาท แต่ผมขายในงานก็
ค่ะ
สามล้านห้าแสนบาท จัดส่งถึงบ้าน
ค่ะ
set up นะครับ เสียงต้องดีกว่านี้นะ
ค่ะ
ถ้าเสียงไม่ดีกว่านี้คืนของได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ เสียงไม่ดีไม่ให้ออกจากบ้านนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยจาก Life Audio มากๆค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ